ตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูอาการจริงของเจ้า Samsung 43 นิ้วพลาสมาตัวนี้นะครับ อาการตัวนี้คืออาการเปิดไม่ติด อาการเปิดไม่ติดนะครับ เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บกว้างๆของเราเนี่ยนะครับนะอันดับแรกจะเพิ่งเสียบปลั๊กอะไรนะครับ ปกติมันก็เสียบปลั๊กมาอยู่แล้ว เราจะต้องตั้งไปที่โอห์มปี๊ดๆนะครับเนี่ยตั้งมิเตอร์ฟลุกนะครับนะไปที่ตรงนี้ นะครับนะนำสายแตะกัน มีเสียงปี๊ดๆตามปกตินะครับ ผมนำตัวหนึ่งจับไปที่ ground นะครับวางไว้ที่ ground ต่อจากนั้นนะครับผมจะเช็คไปที่ VA ผมเช็คเข้าไป ปรากฏว่าตัวนี้ไม่มีอะไรช็อตครับนะครับ VA ไม่มีอะไรช็อตนะครับนะตัวนี้จะขึ้นตามค่าเตรียมที่ผมให้ดูนะครับ ทีนี้ผมย้ายตำแหน่งตัวเสียบนะครับมาที่ VS นี่ครับปรากฏว่ามีเสียงเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ฉะนั้นจำไว้เลยนะครับนะอาการแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเกิดอาการช็อตแล้ว VA กับ VS ฉะนั้น VS ตัวนี้ 209 โวลต์เกิดอาการช็อตแบบนี้ใส่เข้าไปปั๊บตัวนี้ก็จะโหลดแน่นอน วิธีตรวจสอบนะครับว่าภาค supply ตอนนี้เสียหายหรือไม่ให้ดึงแจ็คออกก่อน ให้ดึงออกก่อน แล้วตั้งมิเตอร์ตัวนี้ไปที่ DC นะครับไปที่ DC นะครับผมจะให้ดูระยะไกลนิดนึงนะครับนะผมเปิดขึ้นมองเห็นนะครับ เมื่อได้เสร็จปุ๊บผมจะวัดไปที่ VS ดูนะครับให้ดูแรงไฟนะครับนะผมเอาปลั๊ก 220 นะครับมาเสียบ ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับนะไม่ต้องมีอะไรมาขวางเลยนะครับ วัดตัวเดียวจับกาวไว้เหมือนเดิม ผม on แป๊บนะครับนะขึ้นปุ๊บ 207 โวลต์ผมเปิดปั๊บถ้ามาแป๊บแบบนี้ได้ก็แสดงว่าปกติแล้ว นะครับ ผมวัดไปที่ VA นะครับ VA ปั๊บผมเปิดสวิตช์ นะครับนะผมเปิดสวิตช์ตอนนี้มา 58 ถือว่าตอนนี้ก็คือปกติ นี่คือประเด็นแรกนะครับ การเช็คว่า supply ของรุ่นนี้สามารถที่จะแกะออกมาแล้วนั่งซ่อมแบบนี้ก่อนได้ สบายๆเลย เอาละเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อาการที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับนะ ผมปิดสวิตช์แล้วผมเช็คดูนะครับว่าไฟค้างอยู่ไหม ถ้าไฟค้างอยู่นะครับ แล้วเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ย มันจะระเบิดแป้มเลยนะครับนะ ฉะนั้นไฟหมดแล้วผมก็ใส่ตามปกติ ตั้งไปที่โอห์มเหมือนเดิม นะครับนะ ครับ เช็คปรากฏว่าตัวนี้ ยังมีเสียงเตือนปี๊ดๆอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ แสดงว่ามีการช็อต ต่อไปนี้นะครับนะ ผมอาจารย์ปรีชานะครับ จะนำเสนอวิธีว่าอาการ VS ตอนนี้มันโหลดมันจะเป็นยังไงตามสายแพเลยนะครับ ผมตามสายแพนี่คือการตรวจสอบนะครับ เช็คเข้าไปมาอย่างนี้ ปั๊บ ตั้งมิเตอร์จับไปที่โอห์ม นะครับ วัดไปที่ VS ให้มีเสียงไว้เลยนะครับ สายแพส่งเข้ามาที่แผง X board อันดับแรก ถอด X board ซึ่งเป็นตัว common ออก ไม่หายเสียงไม่หาย ถอดออก นะครับ เสียงไม่หายถ้าเสียงหายโอกาสตัวนี้เสียสูง X ยังมี เขาเรียกว่าสายแพงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นดึงออกหายไหมไม่หาย ถ้าไม่หายแบบนี้นะครับนะ เราต้องดึงต่อ ผมดึงตัวนี้ออกเสียงหาย X รอดโอเคเสียบต่อ นะครับ X รอดนะครับตอนนี้นะเสียบสายแพรดังต่อมาเลยครับ เข้ามาในส่วนของ Y Y ส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บในแผงมีตัวต่อ ปลด เสียงไม่เงียบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจาก drive มันส่งเข้ามาที่ YM เริ่มปลดตัวแรก นะครับเริ่มปลดตัวแรกงัดขึ้น นะครับปลดตัวแรกออกนะครับ เดี๋ยวนะครับผมปลดตัว Y ออกชุดหนึ่งเสียงยังไม่หาย ปลดตัว Y 2ยังไม่หายนะครับ3ยังไม่หาย4ยังไม่หาย5ยังไม่หาย6ภาวนานะครับอย่าให้หายนะครับ6ไม่หายแบบนี้อาการเนี่ยหลอดจอภาพรอด ไอจอเนี่ยรอดแล้วถ้าแบบนี้ออกถ้าเอาจอออกแล้วปรากฏว่าหายในจอช็อตนะครับจอช็อตถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าวาสนามันดีแล้ว นะครับนะเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือ Y ที่เป็น Y drive กับ YM นะครับขันน็อตสกรูออกซะให้เรียบร้อย นะครับนะดึงออกมาปั๊บแยกนะครับแยกบอร์ดออก นี่ครับ แยกบอร์ดออกมาแล้ว ปรากฏว่าตัวนี้ยังมีเสียงปี๊ดอยู่เหมือนเดิมตัวนี้ยังช็อตอยู่เหมือนเดิม นะครับยังช็อตอยู่เหมือนเดิมเลยแสดงว่าจะเสียอยู่ที่ผมดึงออก ปรากฏว่าเสียงหาย อาการเสียตัวนี้อยู่ที่แผง Y drive เอาขอโทษนะY drive นะครับนะ ฉะนั้นจุดอ่อนของเขานะครับจะอยู่ที่ IGBT ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ เป็น IGBT นะครับชอบเสียเป็นประจำของตระกูล RJP นะครับนะฉะนั้นตัวนี้นะครับนะก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่คือคร่าวๆในการตรวจซ่อมพลาสมา วันนี้นะครับนะผมตั้งใจที่จะให้เพื่อนสมาชิกนะครับรับทราบคำสั่ง VA กับ VS และการตรวจสอบ Power Supply ก่อนที่จะตั้งคำถามลงสู่เว็บไซต์ www.psthai.org ขอให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับส่วนเทคนิคในการซ่อมของแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงเราจะว่ากันในกระบวนการถามตอบปัญหานะครับซึ่งทาง PS Electronics ก็หวังว่าความรู้เหล่านี้คงจะไปสู่เพื่อนช่างและเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณจบแล้วนะ